งง สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับผมตั้มทีวีนะครับ วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมมาดูเยี่ยมชมนะครับ ที่สวนนะครับที่ทุ่งนานะครับตั้มทีวีนะครับ อัปเดตนะครับของที่มาปลูกนะครับผม อันนี้คือฝรั่งนะครับผม ฝรั่งไร้เม็ดนะครับผม ก็ออกดอกนะผม นะครับ แถวตามลำต้นนะครับ ก็เริ่มแตกกิ่งนะครับ แตกยอดออกแล้วนะผมนี่นะครับ เอามาจาก สวนอินโดนะครับผม อินโดพันไม้นะครับผมได้ ฝรั่งมาสี่ห้าต้นนะครับผม แล้วก็มีมะม่วงนะครับต้นกล้วยครับตรงนี้ตรงนี้ปลูกได้แถวหนึ่งนะครับ มะม่วงต้นกล้วยมะม่วงนะครับ ต้นกล้วยสลับกันนะผม ปลูกเป็นแถวนะครับผม แล้วก็ต้นลำไยนะครับ ตรงนั้นต้นชมพู่ต้นอะไรนะครับ ปลูกไว้ หลายๆอย่างนะครับผม อ้อยตรงนี้นะครับ เป็นอ้อยที่ผมย้ายมาจากตรงที่จุดจุดเดิมนะครับ มันจะอยู่ตรง ตรงที่สร้าง เพิงตรงนั้นครับ สร้างเล้านะครับผม สร้างยุ้งฉางนะครับผม ผมก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ สวัสดีนะครับหนึ่งคนนะครับ นี่นะครับผมก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม พิกัดตรงนี้นะครับอยู่ที่ บ้านหนองยางนะครับผม เส้นทางลัดไปบ้านเหลาฝ้ายนะครับผม ก็จะเป็นทุ่งนานะครับเพิ่งทำใหม่นะครับ ก็เบิกป่าออกนะครับผม ตัวนี้เป็นต้นอ้อยนะครับผม แล้วก็มีมะละกอมีพริกนะครับผม ก็ปลูกสลับสลับกันนะครับผม ไว้กินนะครับ ต้นพริกก็ออกดอกแล้วครับผม นี่ต้นพริกสวยมากนะครับผม มะละกอต้นเตี้ยนะครับผมที่เอามาปลูกนะครับ นี่นะครับผม มะละกอต้นเตี้ยแล้วก็ต้นพริก นะครับ ผมตั้งใจมา มาที่นาตอนเย็นนะครับ ว่าจะมาลดนะครับ ต้นไม้พอดีไม่ได้อัปเดตนะครับ คลิป ที่ทุ่งนาตั้มทีวีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนานแล้วนะครับผม ก็เลยวันนี้ถือโอกาสอขอนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แต่อาจจะสั่นนิดนึงต้องขออภัยนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้เอากันสั่นมานะครับผม นะครับ สวัสดีครับพี่ระนะครับผม สวัสดีพี่คิมนะครับ ทำอะไรเอ่ยนะครับ เข้ามาด้วยกันเลยนะครับผมเข้ามาเลยนะ <laughs> เข้ามาเลยครับ เดี๋ยวจะพาพี่เที่ยวทุ่งนาผมนะครับผมหลังจากผมไปเที่ยวทุ่งนาพี่มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นอ่าร่องที่ขุดใหม่นะครับผม น้ำที่เห็นนี่เป็นน้ำบาดาลนะครับผม สูบเติมจากอ่าโซลาร์เซลล์นะครับ ผมสูบเติมนะครับผม ฝนไม่ตกเลยครับพี่ ฝนไม่ตกเลย แต่ว่าอากาศครึ้มครับ ฝนไม่ตกเลย ที่สุรินทร์ตกไหมครับ อยู่นี่ไม่ตกครับ แต่ว่าอากาศครึ้มครับ นี่นะครับผม ตรงนี้เลี้ยงปลานิลนะครับปลานิลประมาณพันตัวนะครับผมปลานิลพันตัวแล้วก็มีปลาดุก ประมาณห้าร้อยตัวนะครับผมโอ้สุรินทร์ตก ดีจังเลยนะครับผม อยู่นี่ไม่ตกเลยครับ เห็นไหมดินแห้งแล้งครับ ตรงนี้เป็นน้ำจากแท้งนะครับ ปล่อยเป็นระบบน้ำพุ่งนะครับ ก็คือหญ้าเริ่มเขียวแล้วครับผม มาดูรอบๆนะครับ ปลาเริ่มโตตัวใหญ่แล้วครับ ตรงนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นอ่าร่องขุดใหม่นะครับผมที่เอาปลามาเลี้ยงนี่นะ ก็สูบน้ำเติมทุกวันนะครับ โอ้สันนิดนึง ที่เห็นเขียวๆนี่คืออ้อยนะครับผม ตัวนี้เป็นอ้อยสิงคโปร์ โอ้ว่างเดี๋ยวไปมาเลยมาเลยครับ มาเลยนะครับ เสร็จงานมาเลยนะเสร็จงาน มาเลย เดี๋ยวจะ ต้อนรับ <laughs> งานเยอะ <laughs> เสียดายอยู่ใกล้อยู่ไกลเด้อยู่ใกล้ๆไปช่วย ทุกวันแหละ นะครับ นี่นะครับผม นี่เป็นบรรยากาศรอบๆเถียงนานะครับผม ฝั่งนู้นจะเป็นอ่าหนองน้ำใหญ่จะมีปลาตัวใหญ่อยู่นะครับผม อีกฝั่งนี้นะครับ จะพาดูฝั่งนี้ก่อนนะครับ ตรงคูคูตรงนู้นเนาะที่มันเป็นอ่า ถังน้ำสีฟ้านะครับผม ผมปลูกอ่าต้นยูคานะครับยูคายาวไปนู่นเลยครับผมนู่นนะครับ เป็นแนวนะครับ อ่าเป็นแนวข้างๆกอไผ่นะครับผม ก็ปลูกแข่งกับกอไผ่นะครับผมเบ็ดก็เริ่มจะหมดแล้วครับ แล้วก็ ตรงนี้เนาะ นี่ตรงนี้ มะม่วงเริ่มโตแล้วครับผม บรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีนะครับ มาเลยมาเลย มาเลย ว่างปุ๊บมาเลยนะ บรรยากาศดีครับ มีที่นอนมีอะไรดีเลยนี่ นะครับ พาดูฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้เป็นหนองปลาใหญ่นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอ่าปลานะครับผม เดินไปฝั่งนู้นดีกว่า เป็นเสียงแมวนะครับ นี่น้องหมาครับผม น้องหนึ่งน้องสองนะครับผม มาอยู่ด้วยกันหลายอาทิตย์แล้วนะครับผม ตัวโตแล้วนะครับ พาไปดู <coughs> พาไปดูปลานะครับผม โอ้ไก่บ้านเยอะเลยพี่ ไก่บ้านเยอะเลย ไก่บ้านอยู่ที่บ้านครับ อยู่ที่นาไม่มีนะครับ ไก่บ้านเยอะ อันนี้เป็นกระท่อมกลาง ท่อมกลางสระนะผม น้ำน้ำลึกมากครับ วันนี้นะครับลงไปตึกแหนะครับ มิดหัวเลยครับผมประมาณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวมาดูปลากันนะครับ นี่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 นะครับผม ตัวใหญ่ก็มีครับ ตัวเล็กๆก็มี มีหลายรุ่นครับ อยู่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง อึ๊บ นั่น เห็นไหม แป๊บเดียวหมดเลย น้ำใสนะผม น้ำใส น้ำใส ไก่กับเป็ดอยู่ที่บ้านครับ เพราะว่าอยู่นายังไม่ได้ทำที่ขังเป็ดขังไก่นะครับ ถ้าเอามาก็จะปลูกอะไรไม่ได้นะครับ ปลูกของไม่ได้เลยนะครับ มีบรรยากาศนะครับผม <coughs> ฝั่งโน้นเป็นทิศตะวันตกนะครับ นี่ทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งนี้เป็นทิศตะวันออกนะครับผม ก็ตรงนี้จะเขียวมากนะครับผม เพราะว่ามีน้ำรดนะครับ เป็นสปริงเกอร์เนาะ ข้อเสียของอ่าสปริงเกอร์นะครับ เวลาเราอ่าใช้รดสวนนะครับ เวลาเราปลูกสวนอย่างเช่นปลูกพริกปลูกอะไรเนี่ยนะครับผม ข้อเสียนะครับผมก็คือนะครับพริกก็สวยอยู่นะครับผม แต่ว่าวัชพืชมันจะขึ้นเยอะนะครับ เห็นไหมนะครับ รกหมดเลยนะครับ ผมจะไปย้ายไปปลูกที่อื่นนะครับ ตรงนี้ผมก็จะเพราะว่าต้นพริกอะไรก็ใหญ่แล้วเนาะ พวกผักผมก็จะไปไปปลูกอีกอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็จะใช้ฝักบัวรดเอา ใช้อ่าบัวรดเอา ครับ ขอบคุณครับพี่นะครับ วันไหนไลฟ์สดเดี๋ยวจะเข้าไปนะครับผม อย่าลืมไลฟ์นะวันนี้นะ ธุรกิจ <laughs> ธุรกิจอะไรเนาะ <laughs> <laughs> ธุรกิจอะไรเนาะ เดี๋ยวพาไปดูอ่าอันนี้นะครับผม อะไรนะ บัวไอถั่วฝักยาวนะครับ นี่นะครับผม พาไปดูถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาว ตรงนี้เป็นถั่วฝักยาวนะครับ นี่ครับผม ถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็ข้าวโพดนะครับกำลังสวยนะครับ ถั่วฝักยาวกับข้าวโพดกำลังสวยนะครับ ข้าวโพดนี่ออกดอกแล้วนะครับผม ออกดอกนะครับ ออกฝักแล้วครับผม ก็ช่วงนี้กำลังสวยนะครับ ถั่วฝักยาวเยอะมากนะครับผม นี่นะครับ กินได้ ดู นี่ครับผม ครับผมคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงสิบนาทีนะครับ เกือบจะครึ่งแล้วนะผม สิบนาทีอ่า สามสิบวินะครับผม คลิปนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผม วิถีพอเพียงนะครับผม ในในแบบฉบับของตั้มทีวีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกด subscribe นะครับ เพื่อติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ